กูจะบอกมึงให้นะเว้ยไอ้พวกที่เซียนพระเล่นพระสมเด็จกันน่ะ พระสมเด็จน่ะ มันสร้างมาปีไหนสมัยรัชกาลที่สี่ ตอนสมเด็จโตเป็นคนสร้างมีเนื้ออิทธิเจมีพิมพ์นู้นพิมพ์นี้พิมพ์เส้นได้พิมพ์ใหญ่ ไอ้พวกเซียนมือใหญ่ๆนะกูจะบอกมึงให้ พอพระอยู่กับมึงนะมึงบอกว่ามีผมขอบข้างตัดอย่างนี้เจดีย์ครอบซุ้มใหญ่ อ่าพอกูมีมั่ง มึงบอกว่าของกูไม่แท้ มึงเกิดทันท่านหรือเปล่ามึงก็เกิดไม่ทันท่านบางคนมึงอายุน้อยกว่ากูอีก พอของกูเหมือนของมึงทุกอย่างมึงว่าของกูปลอมแหมขอบต้องตัดมีผงตามีผงแดงของวัดทุ่งเศรษฐี พออยู่กับกูแม่งของปลอมพออยู่ของมึงนี่เม็ดนี้ก็ใช่อะไรก็ใช่ ไอเซียนพระมือใหญ่ๆนะมึงรวมกันสี่ห้าคนมึงแล้วมึงบอกว่าองค์นี้แท้ พวกมึงก็อุปโลกขึ้นมาชาวบ้านเขามีพระเหมือนของมึงทุกอย่างสวยกว่าของมึงด้วยมึงจะ กูจะบอกมึงให้นะเว้ยไอ้พวกที่เซียนพระเล่นพระสมเด็จกันน่ะ พระสมเด็จน่ะ มันสร้างมาปีไหนสมัยรัชกาลที่สี่ ตอนสมเด็จโตเป็นคนสร้างมีเนื้ออิทธิเจมีพิมพ์นู้นพิมพ์นี้พิมพ์เส้นได้พิมพ์ใหญ่ ไอ้พวกเซียนมือใหญ่ๆนะกูจะบอกมึงให้ พอพระอยู่กับมึงนะมึงบอกว่ามีผมขอบข้างตัดอย่างนี้เจดีย์ครอบซุ้มใหญ่ อ่าพอกูมีมั่ง มึงบอกว่าของกูไม่แท้ มึงเกิดทันท่านหรือเปล่ามึงก็เกิดไม่ทันท่านบางคนมึงอายุน้อยกว่ากูอีก พอของกูเหมือนของมึงทุกอย่างมึงว่าของกูปลอมแหมขอบต้องตัดมีผงตามีผงแดงของวัดทุ่งเศรษฐี พออยู่กับกูแม่งของปลอมพออยู่ของมึงนี่เม็ดนี้ก็ใช่อะไรก็ใช่ ไอเซียนพระมือใหญ่ๆนะมึงรวมกันสี่ห้าคนมึงแล้วมึงบอกว่าองค์นี้แท้ พวกมึงก็อุปโลกขึ้นมาชาวบ้านเขามีพระเหมือนของมึงทุกอย่างสวยกว่าของมึงด้วยมึงจะ กูจะบอกมึงให้นะเว้ยไอ้พวกที่เซียนพระเล่นพระสมเด็จกันน่ะ พระสมเด็จน่ะ มันสร้างมาปีไหนสมัยรัชกาลที่สี่ ตอนสมเด็จโตเป็นคนสร้างมีเนื้ออิทธิเจมีพิมพ์นู้นพิมพ์นี้พิมพ์เส้นได้พิมพ์ใหญ่